สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายโอ้ทำไมดอกใหญ่ขนาดนี้สวยจังเลยอะ ซื้อผัก
เลือกอะไรนะ
เอาผักบุ้งไปแกงส้มเดี๋ยว ผักบุ้ง งามงาม
ตัดปะ
เออ เอาสองกรัม
แม่ตัด
เห็ดฟาง
ฟางถุงละยี่สิบบาทเลือกเลย
มีถุงละยี่สิบยี่สิบนะเนี่ย นี่ถุงละยี่สิบยี่สิบ
อันนี้สิบบาทสิบบาทดี
อ่าสิบบาทละ อันนี้สิบบาท
ยี่สิบบาท
ผัก
เลือก
สดสดทั้งนั้นเลย
อันนี้พี่ แตงยี่ มะนาวยี่ฝั่งนู้นก็มีนะ
นี่อย่างนั้นน่ะ
อันนี้ปลาร้าปลาร้าปลากระดีเนี่ย
อ๋อ
แบบนี้ปลาร้าปลากระดี
เออ
มาพักนะ
ซื้อแกงถุง ส้มผัก แกงถุงจักบาทนะ แกงถุงจักบาท
ถุงละยี่สิบครับผม
อ๋อแกงถุงละยี่สิบยี่สิบ พี่เขากำลังตำส้มตำด้วย ปลาดุกทอดด้วย
ปลาดุกปลานิลครับปลาส้ม
เขาเหลือไว้ให้ใคร
นี่น่ากินมากเลย
ปอเปี๊ยะสองเลยครับ
ค่ะ อันละห้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ครับ สามสิบบาทให้เจ็ดชิ้น
อ่า
ราดเลยแยะราดเลยไหม
รับเลยค่ะ
ครับ
ใครแวะมาก็ทานได้นะ อันละห้าบาทเอง
คุณครับ
นี่ ช่วยคุณลุง คุณลุง
ได้เลยครับ
ของ
มันติดกัน
นี่
ใส่แล้วมันเป็นไรมันจะไม่กรอบหรอ
มันจะติดกัน
เอาให้มันเย็นก่อนก็ได้
ได้
ไอ้ได้ได้ของได้พระให้ของมาตั้งหลายอย่าง
ทุกวันครับ หลวงพ่อจะให้ทุกวัน
เขาบอกว่า
นี่ใครสนใจก็ มีเบอร์โทรให้ด้วยนะเนี่ย
ไปส่งเปล่าเนี่ย หมายถึงว่าเขาโทรมาไปส่งเปล่า
ก็แถวนี้ผมไปส่งนะครับ
<laughs> อ๋อ ถ้าอยู่แถวนี้ก็ส่งใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ส่งอยู่นะผมส่งอยู่เขามาซื้อร้อยหนึ่งร้อยยี่สอง
ดูพ่อค้ากัน
อ๋อ
ร้อยก็ไปส่งตามซอย
ยังว่าเลยละคล้ายๆกัน
<laughs>
กี่โมงแล้วอาร์ต
นี่ ของอร่อย หาของกินพี่น้อง
ที่ไหนครับ
นี่ได้ตั้งเยอะแยะเลย
อยู่ที่ไหนครับ
เดินกลับเจอมะละกอด้วย มาถึงบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ยได้ของมาแค่นี้แหละ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า